Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ คำเตือนวัยรุ่นและวัยชรา คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุก โปรดใช้ตาและหูในการดูและฟัง มิฉะนั้นจะมองไม่เห็นและได้ยินเสียง
สวัสดีสวัสดีแฟนๆบ้านดูบอลพบกันอีกเช่นเคยกับช่องบ้านดูบอลก่อนอื่นขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปออกมาใหม่ๆให้แฟนๆบ้านดูบอลได้รับชมกันหน่อยนะคะ
วันนี้บ้านดูบอลมีอะไรมานำเสนอ นั่นก็คือ ผลวิเคราะห์บอลก่อนแข่งคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเซาแธมป์ตันไปดูกันเลยจ้า
วิเคราะห์บอลวิเคราะห์ฟุตบอลก่อนแข่งในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้จะลงแข่งตามเวลาประเทศไทย สองทุ่มตรง ลงฟาดแข่งกันที่สนามเซนต์เมรี่เป็นการเจอกันระหว่างเซาแธมป์ตันพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะมาดูความพร้อมอย่างทีมเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันกันเลยดีกว่า ในเกมแรกของพวกเขานั้นโดนแอสตันวิลล่าเปิดสนามแพ้ให้กับ แอสตันไปสามประตูต่อหนึ่งและมาคราวนี้ต้องเจองานหนักต้องเปิดบ้านต้อนรับกับปีศาจแดงอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่ฟอร์มการเล่นตอนนี้กำลังร้อนแรงเลยทีเดียว ซึ่งกองกลางของทีมเจ้าบ้านยังคงบาดเจ็บอยู่ส่วนนักเตะคนอื่นก็เตรียมพร้อมฟิตกำลังก่อนลงสนามมาอย่างดีแน่นอนและมาดูฝั่งทีมเยือนทีมปีศาจแดงแมนยูซึ่งอยู่ภายใต้การคุมเกมอย่างโอเล่กุนนาทำผลงานเปิด ตัวประเดิมฤดูกาลใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม หลังทำทีมเอาชนะลีดไปได้ด้วยประตูห้าประตูต่อหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และทำให้ทีมมีความมั่นใจในครั้งนี้ว่าจะทำได้ดีอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าต้องคอยดูในเกมคืนนี้ส่วนสภาพความพร้อมในครั้งนี้แมนยูก็ขาดนักเตะอยู่หลายคนแต่ก็ไม่น่าเป็นห่วงเพราะมีนักเตะคนอื่นมีความฟิตอยู่พอสมควร และอีกอย่างมีความน่าสนใจนั่นก็คือนักเตะจาดอนซานโซมารอลุ้นไปพร้อมกันว่าเขาจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือเปล่าเพราะเกมก่อนหน้านั้นเขาได้เป็นแค่ตัวสำรองถ้าย้อนกลับไปดูสถิติทั้งสองฝ่ายทั้งทั้งสองทีมเจอกัน เซาแธมป์ตันไม่เคยเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยแต่ทว่าดูจากสถิติที่ผ่านมาทีมปีศาจแดงเหนือกว่าทีมเซาแธมป์ตันเยอะเลยและตอนนี้แมนยูเป็นทีมอยู่ในตารางอันดับหนึ่งอยู่ อันดับหนึ่งส่วนเซาแธมป์ตันอยู่ตารางอันดับ สิบหก และแฟนบอลทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้ ว่าทีมไหนจะเก็บคะแนนไปได้ รอลุ้นกันไปพร้อมกัน และมาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
และเรามาดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาดูความพร้อมก่อนลงสนาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมเยือนจะไปบุกถึงบ้านเซาแธมป์ตัน ซึ่งแมนยูเปิดตัวมาในฤดูกาลนี้ถือว่าฟอร์มการเล่นเล่นได้ดีมาก เปิดตัวมาอย่างสวยงาม โดยผู้จัดการทีมโอเล่กุนนา ได้เตรียมความพร้อมนักเตะมาดี ซึ่งได้วางแผนให้ราฟาเอล วารานเป็นกองหลัง แต่น่าจะได้ลงเล่นเป็นแค่ตัวสำรอง และวางเกมให้จาดอนซานโซให้เป็นตัวจริงหรือไม่ต้องคอยติดตามดู และนักเตะหลายๆคนก็ได้เข้าขากันเล่นเข้าขากันอย่างดีทำให้ฟอร์มในฤดูกาลนี้เปิดมาสวยงามทำให้แฟนๆบอลพอใจอย่างมาก ในการลงแข่งในคืนนี้โอเล่กุลผู้จัดการทีมวางแผนการเล่น ใน ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง และเรามาดูฝั่งเซาแธมป์ตันดูดีกว่าว่าความพร้อมก่อนลงสนามเป็นยังไง เซาแธมป์ตันเป็นเจ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างแมนยูเซาแธมป์ตันเปิดมาฤดูกาลนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เปิดตัวไม่ค่อยแรงสำหรับการเตรียมนักเตะที่จะลงแข่งในคืนนี้ก็ยังคงมีปัญหานักเตะอยู่หลายคนที่บาดเจ็บ ซึ่งเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันก็คงยังเก็บคะแนนไม่ได้เลย และมารอดูไปไปพร้อมกันว่าเซาแธมป์ตันจะสามารถจะเก็บคะแนนคาบ้านตัวเองได้หรือไม่ และผู้จัดการทีมวางแผนระบบการเล่นในระบบ ในครั้งนี้มาในระบบ สี่ สอง สอง
วันนี้แอดมีเว็บดีๆมานำเสนอนะคะ เว็บยูฟ่าเบ็ตหนึ่งหกแปดนะคะสำหรับแฟนๆบอลท่านไหนที่สนใจอยากเล่นหรือสมัครสมาชิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอลบาคาร่าสล็อตและเกมอีกมากมายมีให้เลือกเล่นนะคะ ทางทางแอดขอแนะนำนะคะเว็บยูฟ่าเบ็ตหนึ่งหกแปดนะคะศูนย์ศูนย์รวมกีฬาคาสิโนอันดับหนึ่งของประเทศ การเงินมั่นคงและปลอดภัย ฝากถอนระบบออโต้นะคะ มีครบจบในเว็บเดียว ฝากถอนภายใน หนึ่งถึงสาม นาทีกันเองนะคะ บริการเป็นกันเองอย่างมากนะคะ ถ้าชอบเล่นบอลต้องยูฟ่าเบ็ตหนึ่งหกแปดนะคะ เว็บเขาจ่ายราคาน้ำบอลที่ดีที่สุดในตอนนี้ในประเทศนะคะ แทงบอลสเต็ปง่ายๆนะคะ สิบ บาทก็แทงได้ เพียงแค่ สอง คู่ก็เล่นได้นะคะ สเต็ปแทงได้สูงสุดถึง สิบสอง คู่นะคะ และใครที่ชอบเล่นบอลเดี่ยวบอลเต็งอะไรก็มีหมดเลยนะคะ จ่ายราคาน้ำบอลดีที่สุดแล้วค่ะบอลเว็บยูฟ่าเบ็ตหนึ่งหกแปดค่ะ และใครที่ชื่นชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาสิโนนะคะ บาคาร่าสล็อตมวยแล้วก็หวยนะคะ มีหมดนะคะ มีครบจบในเว็บเดียวนะคะ ถ้าใครที่สนใจอยากสมัครหรือสอบถามรายละเอียดนะคะ แอดไปสอบถามได้นะคะ แอดไปสอบถามแอดมินได้นะคะ มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ แอด เอ็ม ยู เค ดี เอ หนึ่งหกแปด นะคะ หรือไม่งั้นก็เดี๋ยวมีลิงก์ไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์แล้วก็แอดไปสอบถามได้นะคะ หรือใครที่สนใจอยากสมัครง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวมีลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะกรอกข้อมูลง่ายๆค่ะ หนึ่งถึงสาม นาทีก็รับยุทธได้แล้วค่ะ สมัครสมาชิกขั้นต่ำห้าสิบ บาทนะคะ หรือ หนึ่งร้อย บาทก็ได้ ถ้าเป็นสมาชิกแล้วฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะคะ ฝากถอนด้วยตัวเองนะคะ ระบบออโต้เลยค่ะ มีมือถือเครื่องเดียวนะคะ ก็เล่นได้ มีคอมอยู่บ้านก็เล่นได้นะคะ ที่ไหนก็เล่นได้นะคะ สะดวกสบายนะคะ ใครที่ชื่นชอบสายบาคาร่าสายบอลสายสล็อตนะคะ สามารถแอดไปสอบถามรายละเอียดได้นะคะ แอด เอ็ม ยู เค ดี เอ หนึ่งหกแปด นะคะ มีแอดนำหน้านะคะ เว็บยูฟ่าเบ็ตหนึ่งหกแปดนะคะ บริการดีมากเลยนะคะ แนะนำนะคะ ใครที่ชื่นชอบเล่นนะคะ ขอขอบคุณค่ะ และขอและติดตามข่าวสารได้ใหม่ที่บ้านดูบอลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ้านดูบอลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ